ครับนี่ก็เป็นความเชื่อ เอ่อพื้นบ้านนะแบบชุมชนนะครับ สมัยโบราณโบราณนะครับที่ผ่านมานะฮะก็ ฟ้าฝน แล้งนะครับ ก็มีการแห่นางแมวนะครับขอฝน นะครับนะก็มี แมวใส่ ขับใส่ตะกร้านะครับแล้วก็หามกันมานะครับนะแล้วก็มีการ ร้องเพลงแห่นางแมว ถึงบ้านใครบ้านไหนนะครับบ้านนี้ก็สาดน้ำนะครับแล้วก็ มีสิ่งของฝากเช่นนะครับอาหาร แห้งอาหารสดที่พอ ส่งมอบเป็น รางวัลให้นะครับแล้วก็ ส่งให้นะครับแล้วก็มีการสาดน้ำนะครับร่วมกิจกรรม ร่วมที่การแห่นางแมวนะครับตามความเชื่อของชุมชน นะแล้วก็ ถ้าแห่แล้วนะครับ ก็ต้องมีการแห่ให้ครบ สามวันนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าแห่กันแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เป็นวันที่สองนะครับของการแห่แต่ปัจจุบันนี้ครับดูแล้วก็มีรถนำนะเปิดเพลงนะครับสมัยก่อนไม่มีไม่มีรถนำนะก็ มีเฉพาะคนเดินนะครับแล้วก็ร้องเพลงกันไปครับมีเสียงแคนเสียงพิณประมาณนั้นนะครับ นะอันนี้ก็อาจจะทันสมัยขึ้นการแห่นางแมว นะ มีรถเปิดเพลงนำหน้านะครับเป็น รถแห่นะครับ ครับก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกิจกรรมภาพไปนะครับ ครับส่วนกิจกรรมในการแห่ในยุคก่อนสมัยก่อนนะครับก็จะใช้เวลากลางคืนนะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับแห่กันนะครับ อันนี้ก็ มาเริ่มแห่กันในช่วงแดด ร่มลมตกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีหม้อนะครับนะ อ่า เอาหม้อมัดเอวลากไปด้วยนะครับ หม้อนึ่งข้าวเหนียวนะครับ พัดไปตีไปนะครับ มีหวดด้วยอะไรต่างๆ หวดที่ใช้นึ่งข้าวเหนียวนะครับ <laughs> นะฮะ อ่า บางช่วงนะครับ ฝนตกจริงๆนะครับ ก็เป็นความเชื่อ
สาธุ
ในชุมชนนะครับ
สาธุ
อันนี้ก็เป็นแมวนะครับ
สา
ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะครับ
ธุ ผู้ข้ามามือนี้มาขอเพิ่งนางแมว
ก็เอามาเล่นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกันกันน้ำด้วยนะครับ
มาเป็นซุ่มเป็นแถว แห่นางแมวถวยฟ้า
ได้กินอาหารเป็นอย่างดี
สาธุ
แมวสัตว์เลี้ยงนะครับ
สาธ
ของใครคนใดคนหนึ่ง
ุ
ในกลุ่มนั้นนะครับ ที่อนุญาตให้มานะครับ ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์ครับ
ย้ายรถรถ